<coughs> วันนี้เรากลับมากับ map City Highland อีกแล้วนะครับ มาพร้อมกับคนเดิมใช้ไรกว่าเดิมด้วยครับ นี่ครับ
นักเล่นหลายพันปี
นักเล่น Roblox ที่เขาไม่ค่อยเล่นแล้วครับ เดี๋ยวนี้
ตอนนี้ผมเล่นใน Free Fire
Free Fire ผมว่ากากไปฮะ
Free Fire มันต้องให้ทุกคนดูแล้ว Free Fire มันอยู่ในโลกโซเชียลแล้ว พวกพัด
อันนี้คืออะไรอะครับ ผมอยากได้ครับ
คุณมันเสีย Robux
เอา แล้วคุณได้เคยซื้อ Robux ไหมครับ
ผมไม่มี Robux
คุณจะไปทำงานไหมครับ วันนี้ผมเฮ้ยเขาจัดเทศกาลงานวัดได้ไงเนี่ย วันนี้มันไม่ใช่วันที่21นี่ครับ
เปล่าครับเขาจัดก่อนงานวัด
งั้นคุณมาดูงานวัดไหมล่ะครับ
ซื้อรถไหม
เงินผมไม่พอครับ
ไม่เอาไม่เอา
คุณรีไซเคิลของนี่ครับ
โอเคเจอจานแล้วแต่ประชาชนนะคะ
คุณดูนะดิครับว่าคุณมีเงินเท่าไหร่
ผมรู้แล้ว
คุณมีเงินเท่าไหร่คุณดูดิ
เนี่ย
คุณดูตรงนี้มันดีกว่า
ไม่ใช่200 กว่าบาท
ส่วนผมมีตั้งพันเข้ามา
ขอโทษครับขอโทษที่พูด
เฮ้ยมีม้าหมุนด้วยครับ
มันเป็นงานวัดเดี๋ยวผมจะเต้นโชว์ทุกคน
แล้วเขาเอาร้านไก่ย่างมาวางร้านลูกชิ้น มีร้านลูกชิ้น
มันเหมาะอยู่แล้วร้านค้า
นี่ครับมีเพลงใหม่ๆเข้ามาด้วยครับ เพลงทางวัดครับ ผมซูมเข้าไปเลยดีกว่าครับซูมเข้าไปให้เห็นหน้าเลยดีกว่า เนี่ยครับ
<laughs> ได้มาหลายอันเลย
ซื้อเยอะไปเปล่าครับ ผมมีอยู่ 3,000 ครับ
โอเค teleport ไป
พอเถอะ อย่างอื่นคุณ มาที่นี่ยังครับ
เอ้ยอะไร
อ๋อ อันนี้วิธีการเป็นสมาชิกวิธีออกเหรอครับ อ้าวคุณหมุนไม่ได้เหรอ น่ะเดินออกไปทางนู้นเลย ผมจะขึ้นมันหมุนก่อนนะครับ
เดี๋ยวผมไปงานวัด
ม้าหมุนนี่ช้าสุด เฮ้ยนี่เจ้าของแมป เจ้าของแมปมาเลยครับ ปิดเสียงไว้ดีกว่าครับ
<laughs> สม
เดี๋ยวกลัวมันจะเป็นแบบ
ถ้ามาลำโพงเข้า
เดี๋ยวคลิปโดนแบน
อ้าว คุณเจอผมแล้วอ่ะผมกระโดดใหญ่ๆนะ
เฮ้ยบาบี้
เนี่ย skin ผม
ทำไม
รู้แล้วจะไปที่ไหนเดี๋ยวพี่นี่
ผมใส่ชุดไม่ได้ครับ
มันยังไม่มา รอก่อน
ชุดตรงนี้นะครับ
ใช่มันต้องรอก่อนถ้าไอ้นี่ไม่ได้
อันนี้หมายถึงอะไรครับ
มันเสีย Robux กับคุณ
เปล่าครับ
คุณจะซื้อทำไมเสีย
อ๋อ
Robux
คุณอยากไปฟังเพลงไหมครับ ฟังเพลงแบบ
ลำวงลำวงดาวดาว
ไม่ใช่
ดาวไหนยังไหนไหนดงอะไร
คุณมานี่นะครับ ผมอยู่หน้าวัดเนี่ยครับ
หน้าวัดเลยเหรอ
ผมกระโดดหย่อยๆตรงนี้ครับ คุณชื่ออะไรเนี่ย
ก็ชื่ออันเดิมอะครับ
ไม่เห็นมีเลย คุณอยู่ไหนเนี่ย
อ้าว
ทำไมผมไม่เห็นนะอ๋อมาแล้วมาแล้ว
อ๋อ
คุณไตเติ้ลครับคุณช่วยมานี่หนะครับเน็ตคุณแหลกป่ะนะครับ
อ๋อครับเน็ตคุณอะเน็ตคุณแรก
เหรอครับ
ของผมยังเหมือนเดิมเลย ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
นี่ผมต้อง reset ไหมเนี่ยครับ
อ้าวคุณหายไปอีกแล้วอ๋อ แป๊บนึง เดี๋ยวผมจะเต้นท่าที่ไม่รู้ที่ทุกคนเต้นไม่เป็นให้ดู
ผมว่าผมขอ leave แล้วเข้าใหม่ได้ไหมครับ
ได้
เดี๋ยวเจอกันนะครับ
โอเค คุณเดี๋ยวคุณเข้าใหม่นะ
ครับครับครับ เพราะว่าเหมือนเน็ตผมจะไม่ค่อยดีครับ คุณดูเงินแล้วคุณไปซื้อรถดิครับ
ลด5,000เลยนะ ได้แค่1,000นี่
เงินผมต้องหายหมดแน่ครับ เดี๋ยวคุณรอตอนกลางคืนแล้วคุณค่อยมางานวัดดีกว่าไหมครับ
เอ้ยเจอมนุษย์ล่องหน เฮ้ยมนุษย์ล่องหน
ผมเคยเจอของเหมือนหินตกอยู่ที่พื้นนะครับแล้วอยู่ดีๆมันก็ปิ้วหายไปเลยอ่ะมันแบบเดินหายไปอ่ะมันอยู่ใต้ดินนะมันเหมือนอยู่ใต้ดินอ่ะ โอ้โห คุณ
ไปขึ้นไม่ได้ โห
ผมควรเอาโทรศัพท์มาด้วยไหมเนี่ยครับ
ครับอะไรนะ
ผมควรเอาโทรศัพท์มาด้วยป่ะเนี่ยครับ
ไม่
วันนี้
เทศกาลงานวัดเขา
เดี๋ยวผมไปทำงานก่อนดีไหม ครับวันนี้คุณลองเลือกเป็นพนักงานบริษัทเด็กในทีมครับ คุณลองไป
รู้แล้วผมเคยเป็น
แล้วคุณก็ไปคลิกที่หน้าจอคุณก็รู้ใช่ไหมครับว่ามันจะเป็นยังไงครับ ไหมครับพนักงาน
เฮ้ยมันมาใหม่อ่ะ
ไหนครับ
ผมขอเป็น
เป็นตัวอะไร ไหนครับมาใหม่
เนี่ย พนักงานออฟฟิศ
เอาก็มันมาใหม่อยู่ตั้งนานแล้วครับ
ผมเป็นตำรวจดีกว่า โจร
ไม่คุณต้องเข้าบริษัทมาแต่คุณถ้าคุณจะเข้าได้คุณต้องเป็นเลือกเป็นพนักงานก่อน
ผมเป็นตำรวจได้เลยโดยไม่ต้องทำอะไร
แต่ผมจะทำงาน คือไหนบอกมันคลิกแล้วมันได้เงินไงเฮ้ยเงินเยอะจริง
แล้วไปวิ่งเล่นกับปาล์มไหม ลงได้เดี๋ยวแม่จะได้ซื้อ
ไม่ ไม่
ทีเดียว
อย่าพึ่งแม่
ทำไมอ่ะ เดี๋ยวไม่งั้นเดี๋ยวหนูเรียนแล้วนะ ฮะ
อย่าพึ่งสิ
อ้าวอย่าเพิ่งสิอะไรนะ เนี่ยน้องปาล์มเล่นอยู่เดี๋ยวไปวิ่งเล่นกับน้องปาล์มนะ
ไม่
นี่5 โมงแล้วนะ
เออ
จะตัดสินใจก็กัดตัดสินใจเร็วๆ
เออเดี๋ยวพ่อก๊อกมาค่อยเปลี่ยนชุด
ไม่
นี่ให้วิ่งเล่นกับน้องปาล์มก่อนเนี่ย
ไม่
จักวิ่งเมา มาถึงเวลา
มัน
เรียนกับพ่อก๊อกแล้วเรียนเลยนะไม่ได้วิ่งเล่นนะ
ผมลงไปข้างล่างนะ
คุณอยู่ไหนเนี่ย
แป๊บนึง
อ๋อ
หาทุก
นี่กำลังสนุกกันอยู่ใช่ไหมนะครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยข้างล่างมีของเล่นด้วยคุณเนี่ย
ไหนครับ มันของเล่นใหม่ตั้งนานแล้วครับ
ตั้งนานแล้วเหรอยังไม่เห็นมาก่อนเลย
ใช่ครับ
เต้นไปกระโดดไป มันเป็นด่าน obby อ่ะ เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดนคนนี้นี่ ไล่ตกน้ำ
เงินผมใกล้ครบแล้วครับ
เอา ยุตาวิ่งเลยพี่ไป ถ้าท่านผู้ชมไม่รู้ว่ายุตาชื่ออะไร
ครับก็
คอมเมนต์ได้ข้างล่างเลย
ครับ ไม่ควรคอมเมนต์นะครับเพราะว่ายูตะเขาไม่เคยเข้าคลิปเราครับเอาเสียงมาละเสียงมาแล้วครับนี่ครับ
แล้วทำยูคิวบอมอ่ะเหรอ
ใครทำ
เรา รอแป๊บนึง
ไหนอะไรครับ
ไหนอ่ะทำไมมันง่ายเลยอ่ะ รอปลดรอสักครู่นะคะ
ครับ กรุณารอสักครู่ครับ
ผมกำลังเต้น
เพื่อนผมกำลังโม้มั่วอยู่ครับ
โอ้อะไรก็ไม่รู้ ไม่แค่ ใกล้ๆเลยสงสัยนี่ผมจะ
บินได้ครับผมมาแล้วครับเอาคุณอยู่ไหนนะครับ
อยู่ข้างล่าง
ตอนนี้เรือมันหายไปไหนน่ะ
ไม่แคร์เลยครับผมระเบิด เรือมันในนี่แล้วถูกไป
คุ
นี่ไงอ้าวทำไมพวกเธอไม่นอนเลย
ณ อะไรเนี่ย
ทำไมพวกเธอ รู้เปล่ารู้อะไรโอ้อะไรวะเนี่ย
นี่คือมหากาพย์ระเบิดครั้งยิ่งใหญ่
คุณครับรู้เปล่าใต้น้ำตกมันมีอะไรด้วย
ผมรู้นานแล้วครับ
ดู
มันมีเหมือนเป็นค่ายทหารนะใต้น้ำตกอะครับ
เปล่าครับมันเป็นที่นอนพระ
นั่นแหละครับเขาเรียกว่าค่ายทหารใต้น้ำตก
เล่นอะไรอ่ะ หรอแชร์เดี๋ยวแชร์เน็ตให้ว่าเอานะเน็ตจัดอะแชร์เน็ตกับจัดหน่อย
คุณไปไหน191ไททันผมอยู่นี่ เฮ้ยคุณไปสมัครเป็นตำรวจไหมแบบ
ผมเป็นตำรวจแล้ว
ไม่แต่ว่ามันมี เขาแบบว่ามันต้องเป็นทีมอะแล้วไปอยู่ที่จุดที่มันเขียนว่า
มันเป็นทีมอยู่แล้ว
เราเป็นทีมด้วยกันไม่อันนั้นก็คือ
คุณไปเร็วๆสิ
คุณตามผมมาก่อนเถอะเชื่อผม
เฮ้ยเจอบ้านพักตากอากาศ
ด้านบ้านพักอันนั้นมันเข้าไม่ได้คุณ
อ๋อ ของไอคนนี้มันมาซื้อแล้ว
คุณ ไปที่สถานีตำรวจกับผมหน่อยครับ
ฮ่าฮ่าฮ่า เฮ้ย เจอคนเป็นนินจาด้วย
มันขึ้นมาเองหลิง นั่นแหละ
จอยเราได้ไหมอ่ะ
เฮ้
เล่นอะไรอ่ะจอยเราได้ไหม
ได้นายอ่ะต้องช่วยฉัน
ทำไมอ่ะมันคืออะไร
ก็ Roblox ไง map City Thailand
อีกแล้ว
โอลิโต ID เพลงไทย เอา ID เพลงไทยมีสิ
เฮ้ยคุณผมเจอโรงเรียนแล้ว เนี่ยโรงเรียน
คุณช่วยไปที่นั้นได้ไหมครับที่สถานีตำรวจ
แล้วจะโจรอยู่ อยู่ไหนอ่ะ เดี๋ยวไปหา คุณจอยผมเปล่าเออผมเห็น
พวกผมอยู่ที่สถานีตำรวจกัน
แล้ว ผมเจอคุณแล้ว
เอาสถานีตำรวจหายคุณ
อยู่ไหนผู้จอยฮัลโหล
สถานี ฮัลโหลเวิล
นี่กระโดดอยู่ข้างหน้าเนี่ย ตามมา
สถานีตำรวจอยู่ไหนเนี่ย
เดี๋ยวผมพาไป
แต่มันแฮงอยู่อ่ะ
รอ ไอ้ นี่สถานีตำรวจอยู่นี่
เอาเหรอ งั้นผมก็ reset ไปเลยนะ
มันมีไอ้นี่อ่ะ
ผม reset เพื่อเกิดใหม่ตรงนู้นเลยขี้เกียจเดิน
มันแฮงอยู่อ่ะ
น่ะ police ตรงนู้นน่ะเดี๋ยวอย่าเพิ่งเข้า นายเข้าเดินเข้าไปรอ
ผมเข้าแล้ว
อย่าเข้าประตูนะอย่าเพิ่งเข้าประตูไม่งั้นนายจะตาย
ฮะประตูมันไม่ได้ตาย
ไม่ใช่ มันจะมีประตูหนึ่งมันทำให้นายตายอ่ะประตูข้างหน้าน่ะตรงนู้นไม่ใช่อีกฝั่งหนึ่งตรงเนี้ยมันจะทำให้นายตาย
ไหน
ลองเข้าไปดิ ในนี้แหละ
มันไม่ตาย
ตายเชื่อผม
สำหรับคนที่อยู่ในกลุ่มของเจ้าของแมป แล้วจะทำไมอ่ะ
โอ้แต่ถ้าคุณเข้าไปตรงนู้นยังไงคุณก็ต้องตายเชื่อดิ
ไม่ตายเอ้ย
ตะ คุณ
คุก อ้าว
ลองเดินเข้าไปคุณจะตายเลย
ในคุกตายปะโถโง
ไม่ความจริงอ่ะเน็ตคุณช้าเลย
่ เฮ้ยเราก็ตายอ่ะ จอยเราได้ไหมอ่ะ
เอาก็จอย
แล้วจอยเราได้
เอาก็นี่ map City Thailand คุณก็กดบีจอย
คุณจอยผมแล้วอ่ะเมื่อกี้เนี่ย
แต่มัน hang อ่ะ
มันแห้งเออของกูก็แห้ง
เนี่ย ตำรวจตรงเนี้ยสถานีตำรวจตรงเนี้ย
อ๋อ
Can you chat team เนี่ยอันเนี้ย
นี่ไง เนี่ยของเจ้าของแม่มันต้องเข้าตรงนี้ได้
เนี่ยคุณต้องลงมายืนตรงนี้ก่อนตรงเนี้ย อ้าวมาแล้วเหรอ ลุงก๊อกมายัง
เฮ้ย City
ไทยแลนด์อะไรวะ
Yeah City Thailand ผมเหยียบไปแล้ว
เออเรากันนะ มาไม่เราต้องเหยียบกันเป็นกลุ่ม
เปล่า
เอองั้นผมไปซื้อรถก่อนนะ
ปุ่มโอเค
คุณเงินถึงยัง
เงินผมถึงยัง เงินคุณก็ยังไม่ถึงคุณดูก่อน
ผม6,000
ทำไมเร็วจังอ่ะ จริงด้วย
คุณมาที่ teleport ดิ
เฮ้ยเฮ้ยอยู่ดีๆลุงเฮ้ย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 
คุณมาที่จุด teleport ดิ teleport อะ ที่แรกที่คุณเกิดแหละ
ก็ใช่ไงเห็นแล้ว
นั่นแหละ ก็ผมรอคุณอยู่เนี่ย
มัน teleport ไปได้เปล่าได้จริงเปล่า
ตรงเนี้ยแหละ teleport เนี่ย เดี๋ยวผม
ผมมันเคยเดินเข้าไปแล้วมันในนี่
เนี่ย
โอเค รู้เรื่อง
คุณเงินไม่ถึงหรอก
3,000เฮ้ยเสียงพระ แน่ คุณอยากขับผมสูง ผมเดินอยู่ตรงทางเท้า เฮ้ยเฮ้ยออฟฟิศ
สำหรับวันนี้นะครับ ก็คงต้องพอแค่นี้ก่อนละครับ
bye bye เจอกันใหม่คลิปหน้า
สำหรับครั้งหน้าเจอกันใหม่นะครับ เจอกันกดไหนเอ่ย กดตรงไหนเนี่ย